ดีครับ
พูดเรื่องงานเฉยๆไม่ต้องพูด
พร้อมไหมลูก
พร้อมครับพร้อมครับ
พร้อม โอเคมา5 4 3 2วันนี้เป็นไงคะได้มาเปิดร้านอาหารแล้วก็โซนใหม่ของ SiamDiscovery ด้วย
ครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ค่อนข้างใหม่สำหรับ PROXIE มากๆนะครับปกติพวกเราจะเป็นแบบสายร้องเพลงสายเต้นซะมากกว่าซึ่งวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับผมที่ให้เกียรติพวกเรา PROXIE นะครับผมได้แบบว่ามาชิมอาหารอร่อยๆอย่างนี้ด้วยครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็อร่อยมากๆครับ
มันจอยได้มาบอกมากินข้าวพร้อมกันพร้อมหน้าพร้อมตาของคนด้วย
ใช่จริงครับเราเหมือนเราไม่ได้มา hang out กันแบบเป็นแบบช็อตสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยครับสนุกดีครับ
เมื่อกี้ได้บอกว่ามีร้านอาหารที่แบบหลากหลายมากที่เราได้ทานบ้างเป็นยังไงบ้างร้านอะไรร้านอะไร
อ๋อเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
เป็นร้าน babychino.co ครับผมซึ่งพวกเราเองเนี่ยก็โอ้โหได้ลองชิมแบบเมนูหลากหลายเลยครับผมและรวมถึงมีเมนู special ด้วยครับที่มีเฉพาะที่ SiamDiscovery ที่นี่ด้วยครับดีมากๆเลยครับ
แต่ละคนชอบเมนูอะไรเป็นพิเศษบ้างคะ
ครับถ้าเป็นอย่างคุณนะครับคุณชอบพิซซ่าพิซซ่าพิซซ่าอะไรพิซซ่าเมนไทโกะครับผมแล้วก็พานาคอตต้าเป็นของคาวของหวานเลย
มันเป็นยังไงคะมันอร่อย
มันเป็นพิซซ่าแป้ง homemade แล้วคือกินเข้าไปแล้วหอมละมุน
ส่วนพานาคอตต้าพานาคอตต้า
ส่วนพานาคอตต้าเนี่ยคือมันเป็นเกี่ยวกับเทศกาลคริสต์มาสเป็นเขียวแดงแล้วส่วนตรงสีเขียวเป็นวิปครีม
เป็นวิปครีม
ชาเขียวมันอร่อยมากครับ
มันดึงด้วยมันดึง
ยังไม่ได้ชิมเลยอะ
หน้าตาเรา enjoy มาก
น่าอร่อยน่าอร่อยมาก
น่าอร่อยครับ
น่าอร่อย
เอาลีล่ะ
ของนี้ชอบโซนไก่ๆก็จะมี NFC กับ
Chicken Lemon
Chicken Lemon ใช่ครับ ซึ่งอองเนียว้าวตรง Chicken Lemon มากเพราะว่ามันเป็นแบบอาหาร healthy แล้วอองนี้ไม่ค่อยกิน healthy ขนาดนั้นครับผมแบบคีโนเวลาเจอร้านสลัดที่อื่นก็จะแบบว่ากินไม่ค่อยได้ แต่ที่นี่คือกินแล้วมันรู้สึกเหมือนกินข้าวปกติเลยอะไรเงี้ยไม่เหมือนคีโนเลยก็กินง่ายมากส่วนในตัวของ NFC นี่ก็คือว้าวว้าวซ่ามากครับแบบว่าแบบกัดเข้าไปปุ๊บ oh my god
Oh my god
ใช่
กินไปเยอะไหมคะ enjoy ขนาดไหน
ประมาณนึงครับผมประมาณนึงครับอร่อยครับอร่อยมาก
ครับผมส่วนของคิมนะครับชอบเมนู Black Forest French Toast ครับผมเป็นแบบว่าเมนู French Toast แล้วก็มีแบบเบอร์รี่ราดด้วยช็อกโกแลตก็คือแบบเข้มข้นครับแล้วก็อร่อยมากๆครับจริงมีอีกเมนูหนึ่งครับเป็นอาจจะไม่ได้อยู่ในไลน์ครับแต่ว่าพวกเราได้มีโอกาสได้ชิมเหมือนกันเป็นตัวฮอทดอก American hot dog
American sausage
American sausage cheese ครับผมโอ้โหนี้แบบหั่นไปคือชีสแบบไหลทะลักออกมาคือแบบฟินมากครับอยากให้ทุกคนได้ลองครับอันนี้อร่อยจริง
ครับผมจริงๆผมชอบทุกเมนูเลยนะครับแต่ว่ามีอันนึงที่ผมกัดครั้งแรกแล้วผมว้าวแบบตาตื่นแล้วผมยิ้มแบบ happy มากๆก็คือเป็นไก่ NFC ครับผมซึ่งเป็นรสชาติ spicy ครับซึ่งแบบ ตอนที่เราได้ชิมแล้วเราแบบกัดเข้าไปคำแรกเราแบบเราตกช็อกมากเพราะเราไม่คิดว่ารสชาติมันจะแบบ ละมุนแล้วก็อร่อยขนาดนี้ครับแบบอร่อยอร่อยอร่อยแบบพูดไม่ถูกครับคือต้องกินเองครับ
อร่อยอร่อย จริงครับ
แจ๋วมากๆครับ <laughs> ครับผม
อร่อยจัดนะครับ
ส่วนผมประทับใจเครื่องดื่มครับ เหมือนผมได้ดื่มนูเทลล่าของโชกุนแล้วก็
อืม เอ๊ะ
มันก็บอกเอ้าตอนไหนยังไม่รู้เลย
<laughs> มีนิดนึงนิดนึงนิดนึงครับผมแล้วก็สตรอเบอรี่ fresh milkshake ครับผมคือมันไม่หวานเลยแล้วมันไม่ใช่แบบไม่หวานแบบไม่ดีแบบจืดไปเลยแต่ว่ามันเป็นไม่หวานแบบ
พอดีพอดี
กำลังพอดีกำลัง
พอดี balance
กลมกล่อมกลมกล่อม
กลมกล่อม
มากๆอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่ใช่ครับชอบมากๆครับ
มันกลมกล่อม
ปกติก่อนกินสลัดอยู่แล้วครับ ก็เลย
อ่า
นี่
ชอบเป็น cauliflower มิโซะครับ
อ่า
รู้สึกเป็นฟิวชั่นที่ดีแล้วก็มันมี kale มีผัก มีขับอะไร
ไม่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 พอเลยเลย
<laughs> มีไม่รู้สึกกินแล้ว happy รู้สึกกินแล้วสุขภาพดีแต่
อ่
อ่า
ว่า strawberry shortcake ก็ดี
า เออก็ดี บานอฟฟี่ก็ดี
ลงคือจะสายสุขภาพไหม
ก็สุขภาพ
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งก็ขอของหวานด้วยก็ได้ครับ
อ่า
เออ
แต่จริงๆแล้วคือเราก็คือสั่งเมนูมาแล้วก็แชร์กันกินได้
ใช่
ใช่
แชร์กัน
ใช่
ครับ
ได้ทุกอย่างเลยครับใช่ครับ
ครับผม
อ่ะฝาก
งั้นฝากแฟนๆที่แบบรอติดตามเราไปชิมอาหารที่ร้าน
ได้ครับ อยากจะฝาก user แล้วก็แฟนๆทุกๆคนนะครับ มาชิมกันนะครับที่ Baby Chino and Co นะครับที่ SiamDiscovery นะครับเพิ่งก็คือสาย brunch สาย hang out กับเพื่อนๆเนี่ยสามารถมากินได้เลยครับผม
จริง
ใช่ครับผมซึ่งเปิดทุกวันเลยนะครับผมที่
ใช่ครับ
SiamDiscovery ชั้น G นะครับตั้งแต่ 10 โมงจนถึง 4 ทุ่มเลยครับ
เย้ ยาวๆครับ เย้
Yeah.
งานของ
Yes sir
งานของพวกเรา
ได้ครับ
ครับ
ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ยเห็นแบบโอ้โหขึ้นหลายเวทีกันมาก อัปเดตกันหน่อย
ช่วงสิ้นปีก็จะ
ก็จะ
มีเป็นคอนเสิร์ตครับใช่เป็น festival มีบ้างประปรายครับผม
มีบ้างมีบ้างมีบ้าง อืม
ซึ่งก็
อืมอืม
ช่วงนี้ก็อาจจะเริ่มโล่งๆมือก็ เราก็พร้อมที่จะออกไปตะลุยงานครับ
เลย
สามารถ
ยังขายงานกันอยู่
<laughs>
add on เพิ่มเข้ามาได้เสมอนะครับอยู่ๆแบบอีก 2 วันมีงานเพิ่มเข้ามาพวกเรา PROXIE ก็ยินดีนะครับพวกเราชอบทำงานมากๆครับ
จริงครับผม พร้อมฮะ
พอมาก
ยังมีเวลากัน
ให้เวลากับการทำงานเต็มที่อยู่แล้วครับ
นี่
แต่ว่าคือเราก็มีงานติดกันตลอดทั้งปีเลยปีนี้ของ PROXIE เนาะ
โอ้จริงๆก็ไม่ขนาดนั้นนะครับจริงๆก็ยังมีวันที่เราโล่งอยู่เหมือนกันนะครับยังอยากมี
ไม่ขนาดนั้นครับยังโล่งวันโล่งอยู่ฮะ
moment ที่ตื่นมาทุกวันแล้วก็เอ๊ะวันนี้เราไปทำงานอะไรอยู่ครับซึ่งอันนี้ยังมีบางวันที่แบบตื่นมาแล้วเราก็แบบยังมีตารางซ้อมอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งจริงๆสามารถซ้อมพร้อมทำงานได้นะครับ
อ่า คือแบบทำงานเสร็จแล้วก็เออมาซ้อมก็ได้ happy
อ่าใช่ใช่ครับ
ก็
แสดงว่าคือช่วงนี้ก็คือปล่อยพลังกับการทำงานกันตลอด
ใช่ครับผม
ใช่ครับใช่
จริงๆตารางงานเรายาวไปถึงปีหน้าหรือยัง
ยังครับ
โอ
โอ้ไม่
ผม
้
ขนาดนั้นเลยครับยังโล่งจนถึงปีหน้าเยอะอยู่ครับผม
ปีนี้เราก็ขึ้นคอนหลายคอนแล้วนะมีแบบความประทับใจในแบบว่าเวทีไหนกันบ้างดีกว่าแต่ละ
โอ้คือผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วเราประทับใจในทุกๆเวทีเลยนะครับเพราะว่าในแต่ละเวทีก็จะมีความสนุกความตื่นเต้นในแต่ละเวทีที่ไม่เหมือนกันเพราะว่าในแต่ละเวทีเราก็จะมีโชว์พิเศษพิเศษคอยเตรียมให้แฟนๆทุกโชว์อยู่แล้วครับผมเลยรู้สึกว่าทุกๆครั้งที่เราได้ออกไปโชว์ในคอนเสิร์ตหรือ festival ต่างๆเนี่ยพวกเราจะแบบตื่นเต้นกันเป็นพิเศษเพราะว่าเราพยายามจะแสดงออกมาให้เต็มที่ที่สุดแล้วอยากให้แฟนคลับทุกคนที่มาชมรู้สึกว่าแบบมีความสุขแล้วก็ได้รับอะไรดีๆกลับไปจากทุกๆคอนเลยครับ
แล้วอย่างนี้คือแบบว่าปีหน้ามีอะไรที่เราแบบยังอยากจะทำอีกไหมเอ่ย นอกแบบ
ปีหน้าใช่ไหมครับ
นอกเหนือจากสิ่งที่แบบว่าเราขึ้นเวทีอะไรกันมาอย่างเงี้ย
จริงๆรู้สึกว่าใน part อื่นๆพวกเราก็ยังสนใจอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นทางภาพยนตร์เองก็ตามหรือว่างานถ่ายแบบแฟชั่นหรือว่าเดินแบบก็ตามพวกเรา PROXIE ชอบมากๆนะครับหลังจากที่เราได้ไปชิมลางเล็กๆน้อยๆมาแล้วรู้สึกว่าจริงๆเราก็สามารถทำอะไรได้หลายอย่างเหมือนกันนะครับแต่อาจจะต้องใช้เวลาในการฝึกฝนเพิ่มพัฒนาเพิ่มใน skill อื่นๆด้วยเพราะว่าเราอาจจะยังไม่ค่อยได้โฟกัสในด้านอื่นๆสักเท่าไหร่แต่เราก็พร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองอยู่แล้วครับ
มีไหมมีแบบว่า spoil ไหมว่าเฮ้ยมันมีเดี๋ยวปีหน้าจะได้เจอ PROXIE ในแง่มุมไหนบ้าง
แง่มุมโซโล่แน่นอนครับ
และแง่มุมเดี่ยวฮะโซโล่ครับ
เดี่ยวครับแง่มุมเดี่ยวมีแน่นอนครับ
ถึงไหนล่ะคะ โซโล่งานโซโล่เดี่ยวที่เรากำลังจะทำกันที่จะปล่อยปีหน้าถึงไหนกันแล้วเอ่ยอัปเดตหน่อยคุณกรณ์อยากพูดมาก
ถึงไหนแล้วนะครับน้องกรณ์
ผมยืนยิ้ม
ยืนยิ้ม
ก็เรียกว่ากำลังตั้งใจปั้นกันอยู่ดีกว่าครับ เพราะว่าเราก็อยากให้โซโล่โปรเจกต์ของพวกเราเนี่ยเป็นอะไรที่พิเศษ แล้วก็สมกับการรอคอยของทุกคน เพราะว่าเชื่อว่าแต่ละคนเนี่ยพวกเรา PROXIE ก็มีความชอบมีสไตล์ที่เราอยากจะ express มันออกไปที่แตกต่างกันครับ แล้วก็เชื่อว่าก็มีได้เริ่มฟังแบบว่า ครับหมายถึงว่าก็ชอบ
ฟังหลาย
หกรสชาติ แล้วก็อยากให้ทุกคนแบบรอติดตามกันจริง ๆ เพราะว่ามันน่าตื่นเต้นมากๆสำหรับพวกเราจริง ๆ ครับ แต่เราก็ไม่ได้ทิ้งวงไปไหนแน่นอนครับใช่
อันนี้คือโซโล่เราจะออกแบบว่าไล่ๆกันเลยไหมหรือออกพร้อมกันหรือไง
จริงๆ น่าจะอยู่ที่วงล้อครับผมเดี๋ยวเราจะลองหมุนวงล้อดูครับ
ล้อมหาสนุก
ใครจะออกก่อนหรือว่าปีละคนดีไหมครับอะไรอย่างเงี้ยครับ
ปีละคนน่าจะดี
เข้าเรื่องสลากออมสิน
อ๋อไม่ครับหมายถึงว่าวงล้อเฉยๆครับวงล้อสุ่มดวง PROXIE เฉยๆครับ
ถนัดเรื่องนี้หรือเปล่า
สุ่มดวงครับพี่กันชอบหมุนไหมชอบหมุนไหม
จริง ๆ ไม่ถนัดเลยครับ ถ้าถนัดผมน่าจะเป็นคุณกันไปตั้งนานแล้วครับ ตอนนี้ยังเป็นน้องกันอยู่เลยครับ
คุณกันวะ
ก็คือเดี๋ยวเราจะ เสี่ยงดวงว่าใครจะออกก่อน
อันนี้ผมล้อเล่นนะครับล้อเล่นครับอาจจะต้องมีการประชุมหารือกับผู้ใหญ่อีกทีนึงครับว่าเราจะมีแบบแผนยังไงครับผมก็อยากให้ทุกคนรอติดตามใน Official PROXIE แล้วกันครับเราน่าจะพยายามอัปเดตข่าวสารข้อมูลต่างๆเรื่อยๆอยู่แล้วครับ
มีแบบว่ามีใครแบบว่ามาทำช่วยเราทำบ้างไหมคะโปรดิวเซอร์อะไรที่พอแย้มๆได้
ในส่วนของโปรดิวเซอร์เนี่ย
อาจจะต้องรอติดตามกันดีกว่า
ก่อนครับเป็น G-Boy Produce ครับ
ฮะ
เอาวันนี้เอานี้จะแอบเงียบๆเป็นพิเศษนะครับ
คาดหวัง
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ผมไม่ spoil แล้วผมบอกไปในหลายสำนักข่าว แล้วเดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยหลุดแล้วนะครับผมถ้าใครที่แบบ
เพราะว่าชื่อ TikTok ก็เปลี่ยนไม่ได้แล้ว
เปลี่ยนไม่ได้แล้วจริงๆครับผมแต่โปรดิวเซอร์เนี่ยเราก็ เลือกคนที่เขาเรียกว่าแบบว่า ทำเพลงของเราแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
เออ
สไตล์ของเราครับผม
โอเค
เหงื่อออกแล้วเนี่ย
เป็นที่รู้จักของทุกคนไหม
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเลยครับ
มี
ไม่รู้จักครับ
มีไม่รู้จักครับผม แต่ว่าจริง ๆ แล้วพวกเราทุกคนบนโลกก็เป็นครอบครัวเดียวกันครับผมเราเอื้ออาทรถึงกันและกันครับผมคนเราช่วยกันครับ
อันนี้
เนาะทุกคน
มาเวฉีกซะแล้วนะครับตอนนี้
เอาถ้าอย่างนั้นแบบว่ามันมีหกโซโล่พี่คิมอยากเป็นลำดับที่เท่าไหร่
โอ้โห จริงๆแล้ว
สาม
สาม
ในใจเขาชอบเลข3ครับ
เลขสามแต่ก็ไม่ fix ครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เลขไหนไม่สำคัญนะครับผมอยู่ที่ว่าผลงานนี้แบบเราตั้งใจทำมันไว้จริงๆอยากให้ทุกคนได้รอติดตามจริงๆฮะ
แล้วใครอยากเป็นคนแรกคะ
ใครชอบเล่นหนึ่งบ้าง
จริงๆ ผมว่าคนไหนก็ได้นะครับผมแต่ว่าตอนนี้อันดับแรกคือต้องทำให้เสร็จก่อนนะครับตอนนี้กำลัง
ต้องมีก่อนครับตอนนี้ต้องมี
process อยู่นะครับผม
คิดว่าจะมาช่วงกลางปลายหรือแบบต้นปีหรืออะไร
วันนี้
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้
วันนี้ปีหน้า
วันนี้ปีหน้า
เอาจริงๆเรื่องแผนพวกเราก็ยังไม่ทราบอย่างแน่นอนเหมือนกันครับว่าจะมาช่วงประมาณไหนครับเนี่ยต้องรอทุกอย่างให้มันลงตัวให้มันแบบอัปเดตมากกว่านี้เดี๋ยวถ้ามีอะไรที่เราสามารถอัปเดตหรือแจ้งได้พวกเราก็จะแจ้งให้ทุกคนได้ทราบนะครับ
ปีนี้น่าจะเป็นปีแรกที่เราได้แบบว่าเขาดาวน์ด้วยกัน
เออใช่เพราะปีที่แล้วเราไปเขาน์ดาวน์ต่างจังหวัด
ใช่ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะมีแบบว่า ตื่นเต้นแค่ไหนที่ได้มารวมตัวกันเขาดาวน์
ใช่คุณรู้สึกว่าพอเป็นวันท้ายๆของปีแล้วก็รู้สึก ภาพของต้นปีของปีนี้ยังหวนระลึกขึ้นมาอยู่เลยหรือหวนระลึก
หวนลึกถึง
หวนระลึกถึงอ่ะ
ระลึกถึง
คือระลึก
มันเร็วมาก
แบบว่าคิดถึงมากๆ moment ในตอนนั้นที่ทุกๆอย่างที่ประสบการณ์โอกาสต่างๆที่ผู้ใหญ่มอบให้มาโอกาสที่ได้เจอผู้คนเป็นสถานที่ต่างๆก็แวบเข้ามาในหัวแล้วก็คิดถึง moment นั้นๆครับผมก็เชื่อว่าปีหน้าคงมีอะไรใหม่ๆมากมายอีกแน่นอนตั้งแต่โซโล่ด้วย
แสดงว่าตอนที่แบบเริ่มเขาดาวน์เนี่ยคือภาพแต่ละทีมา
ใช่ตีมาคุณก็ยืนร้องไห้ คิดถึง
ออกเป็นแบบ flashback ก็ปุ๊บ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 
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย
3 2 1ปุ๊บปุ๊บแล้วก็ปุ๊บปึ้งเป็นหนึ่ง chapter แล้ว
ใช่เหมือนตบปาก
ขายได้ดี
challenge ได้ข่าวว่าคือเชิญคนแบบว่าหลายวงการมาก challenge ตบปากของเรา
จริงๆก็ต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกๆคนเลยนะครับผมที่เวลาเราเจอกันตามอีเวนต์อย่างเงี้ยครับแล้วทุกคนก็ happy ที่จะมาทำ challenge กับพวกเราหรือว่าพี่ๆบางคนเขาก็เล่น challenge ด้วยตัวของพี่ๆเขาเองซึ่งพวกเรา PROXIE เองก็เข้าไปแอบส่องมาแอบไปแบบว่า repost ให้พี่ๆเขาด้วยก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันสนับสนุนเพลงตบปากด้วยครับพวกเราก็ดีใจมากๆครับที่มีหลายๆคนชอบทั้งเพลงเองทั้ง MV เองหรือว่าแม้กระทั่งทำ challenge ก็ตามครับ
มีใครที่เราแบบว่าเล็งๆไว้อยากให้เขามาเล่น challenge นี้แล้วคือยังไม่มาเล่นไหมคะจะชวน
จริงๆนาทีนี้สำหรับผมนะครับใครก็ได้เลยครับผม
ทุกคนเลยครับผม
ขอแค่เล่นแล้วอย่าลืมติด #ตบปาก challenge กับใส่แผ่นเสียงแค่นั้นเลยครับ
จริงๆก็พิมก็มีในใจคนนึงเนาะ
คนไหนครับอ๋อ อาจจะต้องรอสักพักหนึ่งครับคุณพ่ออาจจะมาก็ได้ครับเดี๋ยวต้องทุกคนต้องช่วยกัน พาเพลงนี้ขึ้นไปเร็วๆนะครับคุณพ่อจะได้ออกมาครับผม
คุณพ่อจะได้ออกมา
กำลังแกะท่าอยู่
อาจจะกำลังแกะท่าอยู่ครับ
มีใครไปแบบว่าช่วยสอนพี่ติ๊กไหมคะ
โอ้จริงๆหลังๆนะครับเพลงหลังๆคือพี่ติ๊กเขาแอบซุ่มซ้อมเองครับจนบางทีเราตกใจว่าโอ้โหพี่ติ๊กจริงๆถ้าวันไหนแบบผมไม่อยู่เงี้ยผมสามารถขอเชิญพี่ติ๊กมาแทนผมได้เลยนะครับวันนั้น
นี่
จริงครับขนาดนั้นเลยครับผม
ในนี้ใครเป็นสายส่องทวิตเตอร์บ้างไหม
นี่
ไม่ค่อยมีครับผมไม่ค่อยมีครับ
ว่ามันมีไวรัลที่บอกว่าให้มาตาม T-Pop แล้วมันสนุกมากแล้วมีแบบ PROXIE อยู่ในนั้นด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
เห็นไหม
มีการเห็นหรือเปล่า
ไวรัลอ่ะ
ผมก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ
เสียงไปเลย
อันไหนที่มัน
เห็นไหม
ผมไม่ค่อยเห็นแต่ก็มีคนพูดถึงเกี่ยวกับผมที่นั่งมอไซค์อะไรอย่างเงี้ยแบบว่า
เหมือนผมเห็นแวบๆที่เป็นพญานาคขึ้นมอไซค์แวบๆเหมือนกันครับ
อ๋อพญานาค
พญานาคมอไซค์
อ๋อมีสิงโตไหมสิงโตใช่ไหม แล้วก็มีควายด้วยนี่
มีม้าลาย
ใช่มีม้าลายด้วยมีวัว
อันนี้คืออันไหนนะ
อะไรอ่ะ มีพญานาคด้วยว้าว
มีพญานาคใช่
ใช่ซึ่งพญานาคนั้นน่ะอยู่ใน My Tempo น้องพี่นุชดีเพื่อนนะครับ
ใช่ครับผม
ซึ่งวันนี้ on เป็น EP สุดท้ายแล้วนะครับทุกคน
แล้วเฮ้ยตอนนี้กี่โมง
ยัง
ประมาณกี่โมง
2 ทุ่ม
อีกครึ่งชั่วโมงครับผม
แล้วเราชอบคุณรู้สึกยังไงแบบมีมเราเต็มไทม์ไลน์เลย
ตอนแรกคุณลืมไปแล้วว่าใส่ชุดนั้นเขาจะจำไม่ได้จำ moment นั้นไม่ได้แล้วแต่ว่าดีใจที่ทุกคน นำกันมาพูดถึงแล้วก็เป็นที่รู้จักมาก
จริง
เป็นน้อง
พญานาค
น้องคุณพญานาค
ลูกหลานพญานาคฮะ
ก็โดนแซวเขาแต่กูก็ว่าเป็น moment ที่น่ารักดีก็เป็นอะไรที่ทำให้ทุกคนจำ My Tempo น้องพี่ดนตรีเพื่อนนะครับจริงๆมันไม่ใช่เป็นองค์พญานาคธรรมดาแต่เป็นนาคปรก
นาคปรก
ก็คือแบบมันยิ่งใหญ่อลังการมากแล้วก็ดีใจที่ทุกคนชอบครับ
ยังจำความรู้สึกที่ใส่ชุดนั้นได้อยู่หรือเปล่า
ก็ค่อนข้าง
หนักไหมหนักไหม
จริง ๆ ผมว่าน้องเขาน่าจะจำท่าเต้นได้ด้วยครับวันนั้นที่น้องเขาเต้น
อ้าวสาธิตเลยเหรอ
คือจริงๆถ้าพูดตามตรงคืออาจจะลืมไปแล้วบ้างแต่พี่การดูพูดเหมือนจะจำได้เพราะฉะนั้น
พี่กันดูบ่อย
ไม่ได้
พี่กันน่าจะดูบ่อยมากๆเพราะฉะนั้นขออนุญาตโชว์หน่อยจะดูว่าดูจริง
มีการเด่นสักนิดนึงสิ
โอ้วันนั้น เราไม่น่าส่งเลยนะฮะเหมือนเราส่งให้ตัวเองนะ
ยังไงอ่ะ
อ่ะ
เอามาพร้อมกันอ่ะ
กันมาต้องโชว์คู่กันมันจะได้แบบ
มันต้องเต้นยังไงนะน้องชาย
จริงๆพญานาคเขาไม่ได้เต้น
เขาไม่ได้เต้นแต่เขายังไงครับ
เขาตกใจไฟไหม้ ก็เลยต้องกระโดด
เขาก็กระโดด
และกรี๊ดด้วยนะพี่กันกรี๊ดนะ
กรี๊ดยังไงอ่ะ
หนึ่งสองสาม อันนี้ไม่เหมือนละ
มันนี้มันเหมือน
อันนี้เป็นอะไร
คือไม่รู้ว่าเหมือนมากแค่ไหนแต่ถ้าอยากดูแบบเหมือนเป๊ะๆก็สามารถไปดูได้ที่ My Tempo น้องพี่ดนตรี
ใช่ครับที่ YouTube ของ PROXIE เลยครับ
ซีนะครับ
แล้วแบบว่าช่วงนี้คือเราไปมหาลัยด้วยมีเพื่อนๆที่มหาลัยคิดถึงบ้างไหมคะ
อ๋อโชคดีที่ EP นี้ on ตอนปิดเทอมพอดี
ก็เลยไม่โดนแซวใช่ไหม
แต่มีเพื่อนที่ส่งมาให้ดูว่าคืออะไรอ่ะอะไรเงี้ยก็บอก
คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
ก็เลยแบบว่า อ๋อ ซีรีส์กูเองไปดูได้นะอะไรเงี้ย
การล่าสุดเห็นบอกว่ามีไปให้เลขเด็ดมา ยังไงเอ่ยเรานิมิตยังไงคะ
ต้องบอกว่าจริง ๆ แล้ววันนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับอยู่กับตอนที่เราได้สัมภาษณ์ออกรายการอยู่ใช่ไหมครับแล้วอยู่ดีๆเนี่ยเลขวันนั้นมันก็ออกมาเองครับ แล้วเราก็เลยพูดออกไปว่าแบบโอเคเลขนี้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่ง อาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมหลาย ๆ คนถูกนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าผมบอกเลขผมจะซื้อนะฮะแต่วันนั้นนะผมหาจังหวะซื้อไม่ได้ครับ แล้วพอผมไม่ซื้อปุ๊บทุกคนถูกหมดเลยครับยกเว้นคนให้ครับคนให้ไม่ได้ซื้อก็เลยไม่ถูก
กันเลย
แต่ว่าหลังๆคนก็เริ่มถามเยอะขึ้นผมก็เริ่มไม่กล้าให้แล้วนะเพราะกลัวว่าพอแบบทุกคนคิดว่าได้แล้วครับรอบต่อไปอาจจะถูกอีกผมกลัวว่าถ้ารอบต่อไปให้อาจจะไม่ถูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ถ้าให้บ่อยเรื่อยๆอาจจะมีแบบว่าแฟนๆซื้อน้ำแดงมาให้หรือเปล่า
จะมีผ้าสามสี
อีกหน่อยผมว่า costume ผมน่าจะมีผ้าสีๆเยอะแน่นอนเลยครับ
อาจจะเป็นชุดพญานาค
เป็นไปได้เป็นไปได้ครับ
โอเคค่ะอ่ะฝากงานของพวกเรากันดีกว่า
พี่วิกเตอร์
ครับผม
วิกเตอร์ฝากเลยครับ
ฝากเพลงใหม่ล่าสุดของพวกเรานะครับ เพลงชื่อว่าตบปากon that day ครับผม ก็streaming all platform ครับผม แล้วก็MV ดูได้ทาง YouTube PROXIE ครับผม แล้วก็ฝาก challenge นะครับ #ตบปากchallenge ครับ เล่นกันเยอะๆครับ เดี๋ยวพี่กันไปส่องครับ
อ้าว
แล้วก็ฝากโซเชียลทุกช่องทางของ PROXIE ด้วยนะครับผมเพียงพิมพ์คำว่า PROXIE ก็จะขึ้นแล้ว แล้วก็อย่างที่น้อง ๆ ได้พูดไปนะครับ ว่าเดี๋ยววันนี้2ทุ่มนะครับ ซีรีส์ My Tempo น้องพี่ดนตรีเพื่อนนะครับ EP 10 EP สุดท้ายเนี่ยจะเขาเรียกว่าจะ on ใน YouTube PROXIE แล้วนะครับผมสำหรับใครที่ไม่เคยดูก็ดูได้ตั้งแต่ EP 1จนถึง EP 10 เลยนะครับ แล้วก็สามารถตามดูต่อภาพยนตร์ได้ด้วยที่ Netflix ครับ
ใช่บอกเป็นคนดีครับ ไม่มีอะไรบอกเฉยๆครับผมใดๆก็ฝาก PROXIE ด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับสำหรับ
ขอบคุณครับ
โปรเจกต์ต่อๆไปครับ ได้ครับ ครับ
อันนี้ต่อยนะคะหนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับ
ขอกล้องนี้หน่อยนะคะ
ขอกล้องนี้หน่อยค่ะกล้องนี้นะกล้องนี้นะกล้องนี้นะ อีกรูปนึงนะคะโอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ข้างล่างนี้ค่ะหนึ่งสองสามโอเค
ขอบคุณครับ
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 วิดีโอนะคะวิดีโอกล้องนี้นะ
โอเคครับ
หนึ่งสองสาม ภาพนี้ค่ะภาพนี้หน่อยค่ะ
กล้องไหนก่อนเลยครับ
กล้องไหนนะครับ